สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเลาะชิมริมทางนะครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ชอบสับปะรดสีเหมือนเลาะริมชิมทางนะครับ มาดูมาชมกันครับว่าสวนสับปะรดสีเลาะริมชิมทางเป็นไงครับ เริ่มแรกนะครับ เดินเข้าสวนก็จะเจอสิ่งนี้ครับ เนี่ยซันคิงนะครับเลาะริมริมทางนะครับ เลี้ยงในแดดเลยนะครับ เอาไว้ต้อนรับ คนที่มาเที่ยวสวนนะครับ ก็จะเจอกับ ซันคิงนะครับ ราชาแห่งสับปะรดสีนะครับ ทนแดดนะครับร้อนแดด 100% นะครับ แล้วก็จะมาเจอนะครับ ซุปเปอร์ไฟบอลนะครับ บรรยากาศในสวนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รอริมทางชอบนะครับ จับนู่นวางนี่นะครับ จับได้จับโน่นวางนี่ได้ทั้งวันเลยนะครับ มีความสุขนะครับ ไม่ร้อนเลยถ้าอยู่ในสวนสับปะรดนะครับ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมครับ อันนี้แสงแดดนะครับ ไม่ได้รดน้ำ3 วันแล้วนะครับ เราจะมาดูกัน เลี้ยงได้ปีกว่าๆแล้วครับ จะมาดูโซนนี้นะครับ อนานัสลาวานะครับ สียังไม่ออกนะครับ มันโดนปุ๋ยครับ ปกติมันก็ต้องเป็นสีออกแดงๆส้มๆแล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับ ไม่การันตีว่าสวยนะครับ อันนี้ให้หน่อแล้วนะครับ ตัดหน่อไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ได้ลูกได้หน่อหนึ่งแล้วครับ สีมันจะอยู่ในสแลม50มันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของแล้วเลาะริมชิมทางนี้นะครับ คือสีสับปะรดยังไม่ค่อยจะออกนะครับ เพราะว่าเลาะริมชิมทางใส่ปุ๋ยนะครับ ก็มาเจอโซนที่2ครับ เนี่ยนะครับ ที่เลาะริมชิมทางบอกว่าตัดหน่อนี้นะครับเพิ่งตัดออกมา ครับ เนี่ยมาลายเล็กๆแล้วก็ นี่เพิ่งเอฟมานะครับเพิ่งปลูกได้วัน2 วันเองครับ จำตัวมันก็จะสวยนะครับ เราก็จะมาเดินมาโซนนี้ครับ จักรพรรดิเรานะครับ โตแล้วครับ เลี้ยงยังไม่ถึงปีนะครับ นี่6 เดือนกว่าๆได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ให้หน่อเยอะมากครับ คือหน่อมันเยอะมาก กระต่ายป่าอันนี้นะครับ ได้3หน่อแล้วครับนี่ เนี่ยอีกต้นหนึ่งก็กำลังแทงหน่ออยู่นะครับ นี่นะครับ หน่อ2-3หน่อครับต้นนี้ กระต่ายป่าแล้วก็มีนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ เดินเข้ามามุมนี้ก็จะเจอกับอันนี้ยินดีต้อนรับ ม้าลายสวยๆครับ แต่ขอบอกนะครับส่วนนี้เนื่องจากเราใส่ปุ๋ยนะครับใบมันจะออกยืดๆคือไม่สวยมันฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ฟอร์มไม่ได้ไม่ค่อยสวยนะครับเพิ่งหัดเลี้ยงต่อไปจะไม่ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใบยืดครับ อันนี้ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรครับเห็นไหม มันจะออกแบบใบเล็กๆน้อยๆเยอะมากครับ นี่กำลังออกสีครับ พันธุ์อะไรจำไม่ได้แล้วครับ ก็จะให้ดูใบมันจะยืดๆนะครับของเลาะริมชิมทางนะครับ ดูเห็นไหม เนื่องจากใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆอย่าทำตามนะครับฟอร์มมันจะไม่สวยฟอร์มมันจะใหญ่ ฟอร์มมันจะเป็นแบบนี้ครับ อีกพันหนึ่งครับที่สับปะรดสีพันธุ์อะไรไม่รู้ ชอบนะครับอนานัสอะไรไม่รู้ครับ สวยมากครับกำลังสวย มาดูโซนนี้กันทีนี้ครับ อันนี้เราก็มีนะครับ นี่ก็ใหญ่มากครับแล้วก็ออกดอกกำลังให้หน่อครับ โรโบโต้เราเห็นไหมครับใบยืดใบเสียทรงหมดเลยครับ คือโรโบโต้เราใหญ่มากนะครับ เลี้ยงยังไม่ถึงปีนะครับเนี่ย แต่ใบมันแบบโคตรใหญ่เลยใบยืดเลยนะครับเนื่องจากให้ปุ๋ยนะครับอย่าเลียนแบบนะครับ อย่าให้ปุ๋ยเยอะนะครับ ให้ได้แต่อย่าเยอะครับ ก็จะมาเจอโซนนี้ครับทีนี้เราก็จะเดิน ก็จะเจอ นี่ฟอร์มนี้เราไม่ได้ให้ปุ๋ยเท่าไหร่ครับนี่ หรือว่าเป็นเพราะเราให้ดินเยอะหรือเปล่า กาบมะพร้าวเยอะหรือเปล่าทำไมมันใบมันออกยืดๆครับอันนี้เราไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะครับ ต้นนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะประมาณนี้ หรือฟอร์มมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งต่างกับต้นนั้นนะครับ ต้นนี้มันจะเล็กกว่า เราไม่ได้ให้ปุ๋ยเยอะครับต้นนี้ รู้สึกมันจะกระชับและสวยกว่านะครับ เราจะมาดูต้นนี้ ต้นนี้มันคือจะใหญ่มาก อันนี้เราให้ปุ๋ยครับ อันนี้เราเลี้ยงต่างกันนะครับ อันนี้ให้ปุ๋ย ใบมันก็จะเยอะแบบนี้ครับ แล้วต้นนั้นเราไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ มันก็เป็นฟอร์มเล็กๆครับ เราไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรต่อพันธุ์อะไรนะครับ เอฟมา แต่อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ มันกำลังเริ่มสวยนะครับตอนนี้ แต่สียังไม่ออกจัดนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เราก็จะเดินนี้มาเรื่อยๆครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสวนเลาะริมชิมทางนะครับ เลี้ยงมาได้ปีกว่าๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่เยอะนะครับ ต้นไม้ นี่ต้นอะไร เนี่ยชอบมากครับอันนี้ นี่โซนนี้ชอบมากครับโซนนี้ นอกจากนั้นเราก็ยังปลูกไม้มงคลพวกบอนต่างๆครับ บอนปลูกไม่ค่อยสวยครับ ไอ้ต้นอะไรไม่รู้ครับ อันนี้คือ ใบใหญ่มากครับ มอนสเตล่านะครับ ใจแอนนะครับ อันนี้ ใบใหญ่มาก อันนี้มอนสเตล่าอัลโบครับ ดูใบครับ ดูความใบของหล่อน คือแบบใหญ่มากนะครับ อันนี้ฟิโลเดนหูช้างนะครับ ได้มากับเขาคือได้แต่ ข้อมานะครับ แล้วเอาข้อปลูกก็จะได้ต้นเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้ว ใหญ่กว่าต้นแม่เขาอีกครับ อันนี้เราก็มีนะครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่ นี่ครับ เงินไหลมาด่างชมพูนะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ก็ซื้อข้อเข้ามานะครับ ข้อละ50 บาท พอปลูกออกมามันก็สวยเหมือนกันนะครับ ยินครับอันนี้ นี่ออมชมพูนะครับ ออมชมพูคือใหญ่มากนะครับ ของเราแบบใหญ่มากนะครับ ขึ้นสูงมากนะครับ เนื่องจากนะครับส่วนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้างั้นนะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ